สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MeawPim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเหมียวก็จะมารีวิวนะคะ Eyeshadow นะคะที่ซื้อมาจาก Shopee อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะทุกคน เจ้าตัวนี้นะคะมีชื่อว่า The Lorelei Makeup Palette นะคะเป็น Eyeshadow ของแบรนด์ imagic นะคะที่เหมียวเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวอื่นๆไปเนาะตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเขามีสองสีนะคะ มีสองแบบเหมียวก็เลือกเป็นเจ้าตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวอีกแบบนึงเนี่ยเดี๋ยวเหมียวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะว่ามันเป็นสีแบบไหนนะคะ ตัวนี้นะคะเหมียวได้มาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ บวกค่าขนส่งอะไรเรียบร้อยก็จ่ายไปอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยรออยู่ประมาณ เจ็ด วันนะคะ ไม่ไม่เกิน เจ็ด วันหรือไม่ก็สิบวันนะเหมียวจำไม่ได้นะคะ ก็สั่งมาจากประเทศจีนแล้วก็อาจจะต้องได้รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ก็จะเป็นซีลมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะคะ เพื่อนๆก็จะมีแบบสติกเกอร์นะคะ ติดไว้ทั้งสองข้าง เดี๋ยวมันจะแกะออกเลยแล้วกัน เป็นสติกเกอร์ แบบนี้นะคะ ตีแบรนด์ imagic ไว้ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ไม่มีกล่องนะคะ ตัวนี้มีแค่เป็นแบบตัว palette pure ๆมาเลยนะคะ แบบนี้ แกะออกมาประมาณนี้นะคะ คือชอบเจ้าตัวผู้หญิงแล้วก็แบบ artwork ของเขามากเลยทุกคน คือมันสวยมากนะคะ ดูแบบลึกลับดีเนาะ แล้วก็มาดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีแบบ อะไรอะพลาสติกนะคะ แบบนี้กันไว้ แล้วก็มีสี Eyeshadow นะคะ ทั้งหมด เก้า สีด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีตัวนี้เป็นไฮไลท์นะคะ แล้วก็เป็น contour ตัวนี้เป็น blush on ให้มาสองสีนะคะ มีกระจกด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ สำหรับ palette นี้นะคะ ก็จะเป็นโทนน้ำตาล โทนส้มนะคะ เป็นสีที่สามารถใช้ได้จริงนะคะ เพื่อนๆ ก็สังเกตดูได้เลยว่ามันจะมีสีน้ำตาลที่เป็นแบบ basic basic นะคะ เป็นน้ำตาลที่แบบเข้มมาก แล้วก็น้ำตาลที่เราเอามาแบบคัดเบ้านะคะ แล้วก็จะเป็นสี shimmer ที่แบบเป็นสีน้ำตาลเทาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีส้ม มีสีแบบส้มๆตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เหมียวชอบก็คือว่ามันมีไฮไลท์ แล้วก็มี contour นะคะ แล้วก็ blush on สองสีนะคะ ซึ่งเป็นสี blush on ที่เป็นสีส้มสีชมพูที่ basic มากนะคะ เราสามารถแบบปัดสีนี้สีเดียว หรือว่าสีนี้สีเดียว หรือว่าเราปัดพร้อมกันทั้งสองสีเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้ออะไรเยอะนะคะ ซื้อแค่ palette เดียวแล้วก็ครบเลยอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้นะคะก็คือ swatch ออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ทั้ง เก้า สีจนมาถึงตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นสีของ Eyeshadow นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือสีไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เป็นสี contour แล้วก็สองสีนี้คือสี blush on นะคะ เพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย ตัวนี้ก็คือเหมียว swatch รอบเดียวนะคะ สีก็ค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็สวยนะคะ โอเคเลยนะ สามารถแต่งได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้เจ้า palette ตัวนี้นะคะ มาแต่งตาแล้วก็มาแต่งหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวเหมียวก็จะแต่งแบบ เยอะๆหน่อยนิดนึงละกัน เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าแบบเยอะๆเต็มๆมานานๆแล้วนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆเหมียวก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มาแต้มบริเวณเปลือกตานะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ Eyeshadow ของเรานะคะ ติดทนกว่าเดิมเนาะ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถใช้ที่เพื่อนๆมีก็ได้นะ สีแรกที่จะใช้นะคะเหมียวจะใช้เป็นสี Believe นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาคัดเบ้าก่อนนะคะ เฮ้ย ก็ ติดอยู่นะ <laughs> เว้นวรรคยาวไป คนรอฟังก็คือหลับแล้ว ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าติดในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ร่วงนิดนึงด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะเหมียวจะใช้สี Pretty ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่อมแบบ ส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ทาในบริเวณตำแหน่งเดียวกันนะคะ ที่เราคัดเบ้าไปแล้วนะคะ อาจจะทาแบบต่ำๆกว่านิดนึง หรือว่าทาให้ทั่วเปลือกตาก็ได้นะคะ แล้วแต่ เพราะว่ายังไงตรงบริเวณเปลือกตาตรงนี้เราจะใช้สี shimmer อยู่แล้วนะคะ ทาประมาณนี้นะ เฮ้ย สีเขาก็ค่อนข้างโอเคนะคะเพื่อนๆ เหมียวรู้สึกว่ามันเข้ากับสีผิวเหมียวได้ค่อนข้างโอเคเลยอะ ประมาณนี้นะ หรือว่าถ้าใครแบบทา รองพื้นที่หน้าเรียบร้อยแล้วก็สามารถทาแบบใต้ตาได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเหมียวยังไม่ได้ทารองพื้นอะไรข้างล่าง เหมียวจะเก็บเอาไว้เก็บพวกที่มันร่วงข้างล่างก่อนนะคะ ถึงจะเอามาทาใต้ตาทีหลัง พูดเองก็งงเองนะคะ <laughs> ลืมบอกไปนะคะ เหมียวอยากให้แบบว่าตาดูเฉียวเฉียวเฉียวนิดนึง ก็เลยแบบจะ ทาเฉียงเฉียงขึ้นมาประมาณนี้หน่อยนึงนะคะ ไม่ได้เยอะเนาะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ สีที่ได้มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะละมุนแล้วก็กลืนไปด้วยกันกับตัวสีที่เราคัดเบ้าเมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะเหมียวจะใช้สี Search นะคะ เป็นสีส้มๆ แต่ตัวนี้น่าจะแบบส้มอมน้ำตาลนิดนึงนะคะ จะแตะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็มาทาบริเวณเปลือกตานะคะ วิ สีชัดมากทุกคน สวยสวยสวย ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองข้าง คือไม่ต้องจิ้มเยอะอะ ก็คือได้สีที่แบบโอเคแล้วนะคะ ก็แอบร่วงนิดนึงนะ แต่ร่วงไม่เยอะนะคะ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวทาใต้ตาด้วยเลยแล้วกัน ลืมไปว่าถ้าเราทาเลยอะ แล้วเรามาเก็บแบบที่มันร่วงใต้ตามันจะง่ายกว่า แบบเก็บรอบเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ ลืมคิดไปได้ยังไงวะ แบบนี้นะคะ โหสีชัดมากทุกคน ต่อไปนะคะเหมียวก็จะมาใช้เจ้าสีตัวนี้นะคะ เป็นสี shimmer นะคะ สี Enchant ตัวนี้นะคะ ใช้นิ้วนะ ทาบริเวณเปลือกตานะคะ แบบนี้ อุ้ยทุกคนสวยมากเลยอะ ก็คือ กลบสีหนังตาได้ค่อนข้างโอเคนะคะ เฮ้ยสวยนะ คือเนื้อเขามันนุ่มด้วยนะทุกคน มันไม่ได้แบบว่าหยาบด้วยนะคะ สี shimmer ก็คือดีนะทุกคน ต่อไปนะคะเหมียวก็จะใช้สีนี้นะคะ ชื่อสีว่า Coins นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลทองทองนิดนึงนะคะ เหมียวก็จะเอามาทาบริเวณกลางเปลือกตาแล้วก็ใต้ตาข้างล่างนะคะ ทาแบบนี้นะ โอ้โห สีสวยมากทุกคน คือ ดีมากอะ ก็ตรงนี้นะคะ คือจิ้มนิดเดียวก็คือแบบทาได้ทั่วเปลือกตาแล้วนะทุกคน สีดีจริงอะแน่น แบบนี้นะคะ อันนี้คือเหมียวเริ่มทาแบบมั่วแล้ว เต็มเปลือกตาแล้วล่าสุด ใต้ตานะคะ จึ๊ดๆตรงนี้ก็พอนะคะ โอ้โหเลอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บเอาทีหลังนะคะ อันนี้คือเลอะเลอะเกินไปแล้ว สุดท้ายนะคะเหมียวจะใช้สี Deep Dark นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ มาแบบ จัดการทุกอย่างนะคะ ก็จะจิ้มนิดนึง สร้างมิตินะคะ บริเวณ ตรงนี้นะคะ เบ้าตา ให้แบบทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ ข้างล่างด้วยเด้อ ให้มันดูแบบ อึมครึมยิ่งไปอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะดูแบบข้างนี้ก็จะดูมีมิติกว่าข้างนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบแค่นี้ก็ไม่ต้องใช้สี Deep Dark ตัวนี้ก็ได้ ก็ใช้แค่นี้ก็ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวขอไปแต่งตาให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาปัดแก้มแล้วก็ contour กันนะคะ โอเคนะคะ แต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมียวก็จะมา contour หน้านะคะ ก็จะใช้จากเจ้า palette ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้นั่นเองนะคะ สีมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นน้ำตาลเทาๆนิดนึงนะ เหมียวคิดว่าน่าจะเหมาะกับผิวเรานะคะ เพราะว่ามันไม่ส้มจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเหมียวหาก่อน ใช้แปรงตัวนี้แล้วกันนะคะ ก็จะแตะ อู้แตะนิดเดียวขึ้นมาเลยทุกคน มาลองแบบ สูงๆนิดนึงแล้วประมาณนี้นะคะ เออ สีประมาณนี้นะคะ เหมือนมันไม่ค่อยติดอะ ประมาณนี้นะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ทำทั้งสองข้างนะคะเพื่อนๆ หน้าเราก็จะตรงนี้มันก็จะเห็นความแตกต่างก็คือว่าฝั่งนี้นะคะ มันดูเหมือนแบบมีมิติมากกว่าฝั่งนี้นะคะ พยายามนะคะ เบลนให้มันแบบ smooth นะคะ ประมาณนี้นะคะ หน้าผากด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบหน้าผากแบบกว้างนิดนึงเนาะประมาณนี้นะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็พยายามแบบอย่าหนักมือมาก เพราะว่ามันจะดูเหมือนแบบหน้าเราไปเปื้อนอะไรมานะคะ ต่อไปเหมียวก็จะใช้ blush on นะคะ แต่ว่าเหมียวจะปัดแบบสองสีนี้นะคะ สีส้มกับสีชมพูปัดใส่กันนะคะ ก็จะได้สีแบบชมพูอมส้ม ส้มอมชมพูนะคะ ก็จะปัดแบบว่าสูงๆขึ้นมานิดนึง แบบนี้นะคะ อุ๊ยแต่ต้องเบาๆมือนะเพื่อนๆ เพราะว่าสีค่อนข้างที่จะแบบ แน่น <laughs> เว้นวรรคยาวอีกแล้ว ประมาณนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เหมือนสีในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าของจริงก็คือสีสดนะคะ สวยมากเลยนะ ต่อไปเหมียวก็จะปัดไฮไลท์นะคะ ตัวนี้นะคะ สีก็สวยนะ ไฮไลท์เนี่ย เดี๋ยวปัดแบบนิดนึงละกัน หึ บ่ได้ <laughs> มองไม่เห็น เดี๋ยวลองเปลี่ยนแปรง ใช้แปรงนี้ดูนะคะ เออ เป็นที่แปรง สีก็สวยนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าความละเอียดก็ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้อยู่ แบบไม่ต้องไปปัดอะไรเยอะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสีก็ทำให้หน้าเราสว่างขึ้นนะ พุ่งขึ้นนะคะ พอได้อยู่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคา โหนกคิ้วนิดนึง หัวตานิดหน่อย ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ เออ สวยอยู่นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ แล้วก็กับเจ้าพาเลตตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ อันดับแรกนะคะ packaging นะคะ packaging สำหรับเหมียวนี่คือสวยมากนะคะเหมียวชอบมากๆเลยนะคะ ให้ความแบบว่าลึกลับนะคะ เวทมนต์ใดๆต่างๆนะคะ ก็คือแบบโดนตกเพราะว่าเจ้าน้องคนนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะก็ให้กระจกให้อะไรมาในแบบราคาแค่นี้นะคะเหมียวถือว่ามันโอเคมากๆนะคะ แล้วก็สีของ Eyeshadow นะคะที่ให้มาก็เป็นสีที่สามารถใช้ได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันแบบเบาๆจนไปถึงแบบแน่นๆแบบนี้ แล้วก็แน่นกว่านี้ได้อีกนะคะ และไม่ได้ให้มาแค่ Eyeshadow นะคะ เขาก็ให้แบบ highlight contour แล้วก็ blush on นะคะ ซึ่งเป็นสีที่ใช้ได้จริงเหมือนกันนะคะ ก็คือถือว่าครบเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้ออะไรเยอะ แล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าใหม่นะคะสำหรับความแน่นของสีนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่ามัน มันก็เกินคาดอยู่นะ เพราะว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ กับราคาเท่านี้เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปซื้อมาลองใช้เหมือนเหมียวนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ Shopee Thailand นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะลิงก์ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆ ราคาไม่ถึง สามร้อย นะคะ สองร้อยเจ็ด บาทอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ สรุปสั้นๆนะคะ พาเลตนี้ก็คือดีงามนะคะ เพื่อนๆราคาไม่แพงด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้พาเลตแบบสวยๆมาลองแต่งดูหรือว่าหัดแต่งหน้าใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าคนที่ไม่อยากจะแบบว่าใช้เงินเยอะในการซื้อเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการรีวิว The Lorelei Makeup Palette ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้เหมียวทำคลิปอะไรหรือว่ารีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เหมียวก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ